ต้นเหยียบเมฆครับ
Keep on pushing, I give it all my might.
เดี๋ยววันนี้นะครับ จะบินจากสนามไร่ถั่วตาสงเนี่ยไปบึงบรเพชรแล้วจะไปดูไปสักการะเจ้าแม่หมอนทองนะครับ อยู่แถวแถวริมบึงบรเพชร เดี๋ยวเราติดตามครับ
In a ram to make them gyal a roll out them eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there. In a ram to make them gyal a roll out them eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there.
วันดีๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้ว่ามันจะผ่านมาตอนไหน
แต่วันแล้วๆก็ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ประมาณว่ามันสลับกันไป
มองดีๆชีวิตก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข จะมองให้มันสนุกก็พอ ไหว
แต่มีบางวันที่มองว่ามันชักไม่สนุก ใจเราก็เลยไม่สุขตามไป
ฉันก็ว่าดี เธอก็ว่าดี โลกก็สวยดี ฟ้าก็สดใส หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี สวยที่จิตใจ Every day may not be good, but there is something good in every day. ตามสบายตามสไตล์ไม่ตึงไม่หย่อน ไม่แข็งและก็ไม่อ่อนตกลงไหม
แต่ตามประมวลโดยประมาณไม่เกินไม่ขาด แต่เราก็ไม่ประมาทเกินไป
มองดีๆรักก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข ก็มองให้มันสนุกโอเค ไหม
ถ้าความรักทำให้เราต้องเสียน้ำตา ก็นึกซะว่าเป็นค่าเดิน ไง
ฉันก็สุขใจ เธอก็สุขใจ โลกก็หมุนไป ดอกไม้ก็ผลิบาน หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี รักก็เบ่งบาน Every day may not be good, but there is
ต้นเหยียบเมฆครับวันนี้ บินไปจะไปดูเจ้าแม่ หมอนทองนะครับ ลมมันแรงมากเลย บินไปอะแป๊บเดียวถึงเลย แล้วก็ตอนบินกลับเนี่ย มันแทบจะไม่เดินหน้าเลยครับ ช้ามากเลยเขาเรียกขโมยบินตอนนี้เมฆเริ่มก่อตัว เราก็ต้องเริ่มที่จะระวังนะครับ น้องตาลลงสวยงามครับ นี่เขาสู่อีกวันหนึ่งครับ
เดี๋ยวนี้นะครับทำอะไรก็มีแอปนะครับ ขนาดบินพารามอเตอร์ยังมีแอปเลย ผมว่าเทคโนโลยีแอปเนี่ยอีกหน่อยนะ มาแจ้งความกับตำรวจก็ต้องมีแอปแล้วครับ โลกก็ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ เราก็ต้องตามให้ทันโลก
Every day may not be good, but there is something good in every day.